แฉแต่เช้า
on TV ไหน ก็ต้องเก็บไว้แค่ภายในใจ อย่าทำร้ายกันต่อไปด้วยคำว่ารักมากมายแค่เพียงเพราะฉันเหมือนใคร บางคน
นะคะฉานะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
โอ้โหผมทรงโมฮอค ทรงหรืออีกจริงๆโม
ตรงนี้เนี่ยร้อยยี่สิบบาทนะ
ทำไมฮะ
เซ็ตทุกเช้า
เตรียมคอนเสิร์ตหกสองสิบสอง
จะได้ไม่ต้องจ้างคนนั้นนะฮะเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
พันหนึ่งค่ะ โอ้
พัน
ยหนึ่งพัน
พันหนึ่ง standby วันนี้คืนดีตีกับกูด้วยนะ เออเอ้ามาเป็นยังไงโซเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วหกรวบรวม ยู เอช ที นะหน้าที่ใหม่ในการรวบรวม ยู เอช ที ในการขึ้นหกสองสิบสาม
หกสองสามอ้าว เขาบอกกันแล้วเหรอ
อืม
ฮะก็ทุกคนรู้หมดแล้วพี่ชอบบอกตอนแรกกูก็จะเก็บไอ้ความลับ แต่ไม่มีใครไม่รู้แล้วว่าเรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่
ทุกคนรู้กันหมด ใช่
นะฮะ
ก็ตอนนี้รวบรวมได้ห้าคนเรียบร้อย
ตอนนี้ได้ใครแล้วพี่ไก่เจอยัง
อ่าเดี๋ยวไปพูดถึงชื่อนี้ก่อนเอาชื่ออื่นก่อน
คุณกัปตัน
กับตัน
พี่กัปตัน
เปปเปอร์อาเบิร์ตเต็มเอกกี้ห้าคน
เอาเบิร์ต ห้าแล้ว
เอาอยู่
เออ
เอาอยู่
เพราะอีกคนท่าทางจะเอาไม่อยู่
ไปไกลแล้วไปไกลเพราะฉะนั้น ยู เอช ที ตอนนี้ก็ถ้าสมมติจะเตรียมความพร้อมแล้วก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
เพราะ
อืม
ใช่แล้วครับ
พี่กัปตันไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
คุณเอาเบิร์ตจะลบผอมทันหรือเปล่า
อาเบิร์ตกำลังลดอยู่
คุณเปปเปอร์ล่ะ
ฟังนะ
เปปเปอร์ก็หล่ออยู่แล้วนะเธอ
พี่เปปเปอร์เขาไม่อ้วนใช่ไหม
เธอเคยเจอเขาหรือเปล่าเขาขาววิ้งออร่านะ
หรอ
เออ
พี่นั่งพื้นแล้วกันมันไม่ขึ้น
เหรอ เหรอก็ ก็คือเอาจริงๆนั่น
ฉันยืนก็ได้
อ๋อเหรอพี่อ๋อตอนนี้ก็คือเตรียมเตรียมพอสมควรแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะประเดิมนะฮะโดยการมารวมตัวกันก่อน
ในรายการของคุณ
ในรายการของข้าพเจ้าเองปากว่ามือถึงทำซิปากว่ามือถึง
คือ เอ อเมื่อไหร่จะเมื่อ
ทำซิ
ทำกับพี่
ไหร่ให้ฉันไปออกบ้างล่ะ
ปากว่าแกต้องไปออกสี่ปีหน้าจัดเต็ม
เมื่อไหร่โอเค เออไป
เพราะว่าช่วงเวลาใหม่อ่า
ทำกับพี่เฟียส
ต้องพูดว่า
ครับพี่เปีย
นะ
เขาอดทนตอนพามานานเหลือเกิน
โอ้โหดอนพรามมานาน
อดผ่านมานานแล้วหน้านางจะดำลงดำลงแล้วก็มาบ่นว่าอีโมดกูทำทำไม ทำไปเงินกูก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือแต่ว่าก็ไม่ค่อยเจ็บตัวนะก็โอเคเพราะ
เออ
ก็โอเค
ว่าเราก็แบบว่าเออลงลงแรงลงเองเป็นประสบการณ์ไง
ประสบการณ์ใหม่
อืมอืม
เหมือนกับเราได้ทำอะไรแล้วมันเป็น เหมือนเราเริ่มต้นตรงนี้อ่ะเป็น
โปรไฟล์หน่อย
อืม
โปรไฟล์ก่อนไงเออแล้วทางช่องก็
อืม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  happy
happy ก็อนุญาตให้เราบอกว่าได้อยู่ในช่วงเวลา prime time
ทำทำเสาร์อาทิตย์หน่อย
อ่า
คราวนี้
เพิ่มพิธีกรนะคะ
ใครคะ
มีเอกกี้มีเฟียสใช่ไหมคะ
กู
ครับแล้วใคร
อีกคนหนึ่ง
โบธนากรไม่พ้นหรอก
อ้าว ทำไมจะรู้
ก็มีคนอย่างที่หล่อนไปหลงรักเขา
โบธนากร
ภาพยนตร์ นอกจากมีเบาว่าอะไรนะเบาอะไรนะชื่ออะไรเบาเบาเบา
เบาเบาอะไรวะ
อันนี้ก็ภาพยนตร์เรื่องเละจัง
อ๋อ
หรืออันหนึ่งคิดถึงพอสังเขป
ได้พี่โบ
ทำไม โบธนากรเพราะว่าเป็นคนเดียวที่สามารถรับมือเอกกี้แล้วก็
อืม
อืม
เออ
นั่นแหละ
มันบ้า
คราวนี้กลับมานี่
รักเขาเหรอพี่
อย่าไปยุ่งกับเขา
เออ
เดี๋ยวฉันโดนตบได้
เอาอย่างนี้กลับมาว่าจริงๆแล้วไอ้คอนเสิร์ตของเออหกร้อยสิบสามเนี่ยก็ประมาณพฤษภาคม
ประมาณต้นเดือนพฤษภาคม
พฤษภาก็คือประมาณเปิดมามกราคมกุมภาพันธ์เนี่ย
เฮ้ยนี่ถ้าเขาเปิดจองบัตรเนี่ยต้องรีบจองกันเลยนะคุณผู้ฟัง
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าบัตรหมดแล้วหมดเลยมีสองรอบเท่านั้นเองนะ
แป๊บเดียว
แต่ก็วันนั้นบอกพี่ชอตก็เตรียมไว้ไหมสักสี่ไหม
ครับ
สี่ก็ดี
สี่ไหวไหม
จะได้ค่าตัวคูณสอง <laughs> ไหนๆกลับมาแล้ว <laughs> คูณเข้าไปเลยพี่ชอด
ก็คุณเจเจตลินจากเจ twenty ยังไม่มีวันพักเลยนะ
นี่พี่เจจากเออจริงเจนเป็นที่
อืม
งานคอนเสิร์ตตลอดทั้งทุกตลอดเลยนะ
ถูกเจ twenty ยังไม่มีวันพักเลยนะ
เกโดเขาหรือเปล่า เออ
กลับมาไอ้ที่ปากว่ามือถึง
ครับ
เดี๋ยวฉันตามเธอไม่ทันนะมดนะ
ปากว่า
กลับไปกลับมา
ปากกับไอ้เอก
กลับมาที่รายการนี้ดีกว่าเปิดบ้านมดดำ
อะไร เออเปิดบ้านมันเลิศนะอาทิตย์หน้าจะไปเนปาล
เลิศไหม อุ้ยเลิศเนอะรายการ
ฉันไปเมืองนอกหมด
รายการเธอลงทุนมากเลยนะถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ฮะ
<laughs> ลงทุนไปเพื่อ
เพื่อ Green Channel
เพื่อ Green Channel และ
เออ
คุณผู้ชม
ก็ไปไปครั้งนี้แหมมันไปเนปาลอยากจะให้ไปเพราะว่าไป
เออ
ไปที่ประสูติพระพุทธเจ้า
อืม
เออเออเออ
ไปที่ประสูติพระพุทธเจ้าไปตรงที่จุดที่พระพุทธเจ้าเกิด
ครับ
ฉันเห็นเธอเธอแบบเป็นคนชอบอะไรทางนี้เนาะ
อืม
อืม
แล้วแบบไปปุ๊บนะก็อารมณ์เสีย
ทำบุญไง
ทำไม <laughs> นี่เธอเข้าทางนี้เธอก็อารมณ์เสียสิ
ฮะ ไม่คุณเอก
เธอก็สบายๆหน่อย
คือมันไม่ใช่เฉพาะคนรวยจะไปได้
อืม
อืม
เพราะว่าตก per head เนี่ย
เออเออเออ
ประมาณหกหมื่นกว่า
เออเออ
ต่อหัว
นะ
สำหรับเนปาลนี่ใช่ไหมทริปอย่างนี้ใช่ไหม
เนปาล แล้วมันจากกาดมันดุมันจะต้องไปกาดมันดุก่อน
อืม
จากกาดมันดุมันจะต้องนั่งเจ็ตไปที่เอ่อพุทธคยาไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะลุมพินี
อืม อืม อืม
ซึ่งเครื่องบินตกบ่อยบ่อย จริงๆ
น่ากลัวเนอะ
แล้วก็ไปกันแล้วแบบปุ๊บ
แต่ก็เธอแสวงบุญนะ
ไปเนี่ยคือคนไทยเนี่ยได้บูรณะเออได้บูรณะที่ประสูติพระเจ้าเดี๋ยวจะเชิญรายการคุณไปด้วย
เออเอาเอาเอา
สัญญามีนาคมเนี่ยคือรอให้เสด็จพระราชดำเนินเนี่ยแล้วพระองค์เสด็จออกมา
เออ เอานะจะได้คือ
ก็จะจะจะหล่อแผ่นทองแล้วก็อย่างครั้งที่แล้วเมื่อที่บูรณะปฏิสังขรณ์ที่พระสูติพระเจ้านะคุณเอก
อืมอืมอืม
เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วอ่ะเป็นพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็บูรณะสำเร็จก็สร้างเสาหินอโศก คราวนี้อยู่ดีๆคนไทยก็จะได้เป็นเจ้าภาพบูรณะ
อ๋
อืม
แต่ก็ต้องรอให้พระองค์ท่านเนี่ยนะฮะเสด็จออกมาหล่อแผ่นทองเพราะว่า
อ อืมอืม
ไม่มีใครกล้าทำ
อืม
เพื่อที่จะเมื่อสองพันที่แล้วพระเจ้าอโศกสร้างเป็นเสาหินอโศกคราวนี้
อืม
ประเทศไทยก็จะจ้างเป็นสร้างเป็นพระพุทธเจ้าน้อยไงลิตเติ้ลบุดด้าไง
อืม โห
อืม
ที่ชี้แล้วก็จะเอาชื่อคุณเอาดวงคุณใส่เข้าไปในพุทธเจ้าแล้วก็ไปตั้งไว้แล้วอีกสองสามพันปีก็อยู่งั้นนะ
อ๋อเหรอ
จริง
เฮ้ยนี่เก่งนะรู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ๆอืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
จริงๆแล้ว
โอ้ยเขารู้เยอะเรื่องแบบ
ข้อมูลปึกแม่นมากเลยอ่ะ
อยากไป ไปถึงปุ๊บนะ
ทำบงทำบุญเนี่ยรู้หมด
อย่าไปถึงปุ๊บแล้วตลกมากเลยอ่ะฉันก็เอ๊ะบุญวือเอ๊ะอย่างเราไปพม่าเนี่ย
เออ อืม
เรายังเห็นพระพุทธรูปเรายังเห็นเจดีย์แต่นี่คุณไปปุ๊บนะ มีแต่ซากปรักหักพังหมดเลย
อ๋อเหรอ
ฉันก็บ่นกับแม่แยมถับปนี้พี่แยมโอ้ตายตายตายอากาศก็แบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวบ่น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 
อืมอืมอืม
แต่เชื่อไหมไปถึงตรงนู้นปุ๊บเขาบอกเนี่ย ที่ประสูติพระพุทธเจ้าอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อ๋อ
ฉันก็บอก
โห
เอ๊ะเกิดทันเหรอคะสองพันกว่าปีที่แล้วอะเกิดทันเหรอคะ
เออเออเออ
รู้ได้ไงเนาะ
รู้ได้ยังไง
มีข้อมูลสิ
เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นวัดอยู่วัดหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเปิดบ้านมาดามได้สัมภาษณ์ใครรู้ไหมฮะ
อืม
องค์การยูเนสโก
อืม
อืม
คนที่ไปเจออะ
อืม
แล้วเชื่อไหมรอยพระพุทธบาทที่เป็นพระพุทธบาทน้อยๆอะ
อืม
ยังอยู่อยู่เลยนะ
อืม
ตอนที่ท่านลงมาบนโลกอะแล้วก็ยังอยู่แล้วก็ถ่ายมาเขาก็ห้ามเอากล้องเข้าไปดิฉันก็เจรจาองค์การยูเนสโก
เออ
อืม
เอากล้องถ่ายเลยค่ะ
อืม
ยูเนสโกต้องยอมนะ
ยอม
อืม
ไม่ยอมยี่ด่านะ
ใช่ใช่
ต้องติดตามมีนาคุณติดเตรียมเคลียร์คิวหน่อย
ทำไม
จะเชิญไปนู่นไปถ่ายรายการด้วยกัน
ไม่ติดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
พยาถามว่า
เดอะสตาร์นะ
เออว่ะ
อืม
เธอขอพี่บอยสิเธอขอพี่บอยสิ
ก็ส่งคนอื่นไป เหรอ แล้วขอพี่บอยแล้ว
เธอขอพี่บอยสิ
อืม
อ๋อเดี๋ยวค่อยว่าอ้าวฝากรายการของคุณที่จะย้ายเวลาก่อนกี่โมงตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเนี่ยนะฮะเปิด
เออเดี๋ยวค่อยว่า หนึ่งมกราเลยครับ
หนึ่งมกราคม
เจอรายการปากว่ามือถึงปีสอง
รูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่แล้วก็เรียกว่าลงพื้นที่พบปะมหาชนมากขึ้น
อืม
นะฮะก็ on air ทุกวันเสาร์นะครับเที่ยงยี่สิบห้าก็เปิดมาเจอกันทางช่องห้า
ครับ อืม
โอ้โหได้ prime time ด้วย
เออเที่ยงยี่สิบห้าเปิดมาเจอช่องห้าเลยนะคือคุณอยากได้ความบันเทิงวาไรตี้ครบรสนะฮะพิธีกรบ้าบอคอแตกแต่ว่ามีสาระนะเธอ
อ่า
อ่า
เออเอกกี้เฟียสแล้วก็โบโบ
เหรอ
รวมตัวกัน
โบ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 อืม
โอ้มีชื่อเล่นให้กันด้วยนะ
แซนด์วิชแซนด์วิชกันโบอยู่ตรงกลางเลย
เออ
ดูสิมันจะรอดไหมปีนี้
จริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องสัมภาษณ์ใครอยากให้สัมภาษณ์ใครรู้ไหม
ใคร
พิธีกรคู่ของคุณน่ะ
อืม
ฉันนึกว่าพี่เฟียสเนี่ยเรียนจบเมืองนอกนะ
อ่า
เพราะเขาเป็นคนที่ภาษาอังกฤษได้แบบ
ฉันเก่งมากนะนี่เดี๋ยวเขาอาจจะอาจจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์แบบว่าเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกนะ
แล้วทำไมเขาถึง
อืม
ในรายการของเรา
เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะ
เออทำไมเขาถึงเก่งวะพี่เอกมึงเคยถามแบบ
เขาเป็น แฟนฝรั่งเยอะค่ะ
อ๋อเอาละ
อ๋อ
เรื่องจริงวะเนี่ย
จริงหนึ่งแล้วเขาเป็นคนชอบพูดภาษาอังกฤษเขาเรียน
อ๋อนายชอบฝรั่งเยอะ
เอ แบค แล้วเขาชอบภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ไม่แต่ภาษาอังกฤษเป๊ะแบบทุกอย่างเป๊ะแบบ
เขาชอบเรียน เก่งมาก
แต่มันก็แปลว่าจริงๆแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องไปเรียนเมืองนอกคุณก็พูดภาษาอังกฤษได้นะ
ไม่เดี๋ยวกี้เมาส์นี่จะทำเทปเฟียสเป็นพิเศษเลยไว้ให้บ้านเขาเสร็จ
จริงๆ
เออ
ก่อนเขากำลังจะตกแต่งคอนโดเดี๋ยวจะเจาะลึกเขาหน่อย
จริงๆคือ
อ๋อ
เออ
แบบว่าเคยถามแบบเฮ้ยพี่เฟสจบอังกฤษเหรอ แบบถามพี่
ต้องเคยไปอะเนาะ
พอไปก็ไปสิก็อินเดียก็มีไปทุกเดือน
ไม่ ไม่หมายถึงว่าแบบไปเรียนแบบหมายถึงความคิด
เออ
ไม
เราอะ
่
ไม่
ไม่เคยเลย
เขาอยู่กรุงเทพตลอด
เรียนแค่แบบปกติแล้วก็พูดกับเพื่อนเพื่อนฝรั่งเขาเยอะหรือว่าแฟนฝรั่งเขาก็เยอะ
เหรอ
อ๋อได้ได้ได้ฝอเยอะอ๋อเหรอ
อ่า อ่าได้ฝรั่งเยอะ
อินเตอร์ไลท์ฝอ อ๋ออินเตอร์
อันนี้ไม่ทราบ
อื
นี่หรือเปล่านิดนึงเทปแรกนี้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนๆ
ม
ยู เอส ที คิดถึงพวกเราสามารถเข้ามาร่วมชมบันทึกเทปได้วันที่
ฮะ
ครับ
สิบแปดธันวาคมนี้เราบันทึกเทปน่าจะแถวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวติดตามรายละเอียดที่เว็บไซต์
ที่ไหน เดี๋ยวไปที่มาบอกกันอีกทีหนึ่ง
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอทคอม
อืม
สแลช เมาส์แฮน เลย
อืม
เทปที่สองน่าจะ
อืม
อืม
เป็นพิตินา
พิธินาเอ่อ
ใช่
อืม
ยัง
เธอต้องมานะเธอต้องมานะ
ผอม เอาไป
ตุ้มตามนะ
คุณไอตินาผอมมาตอนนี้ผอมอย่างเงี้ย
สวยนะเออ
สวยสิ
อืม
ทำไมสวยสวยวะ
สวยสิ
นะ
เออจะต้องให้เกมครึ่งนู้นละขอบคุณมากนะติดตามด้วยนะสวัสดี
อ่ะ โอเคขอบคุณคุณเอกฮะเดี๋ยวมาบอกกัน
ขอบคุณครับ
ครับ
นะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ไว้เออเออเออหิวอ่ะหิวเหรอลูก หิวตอนเช้าเหรอ
อีโม
เออ เอ้าเดี๋ยวเราเบรกกันอีกก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ninety-four E F M.
แฉแต่เช้า on T V.